สวัสดีครับครับสวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เจอกับนิคกี้ รีวิวชี้เป้านะครับอีกเช่นเคยนะครับผมมาทุกวันศุกร์อยู่แล้วนะครับสำหรับนิคกี้ รีวิวชี้เป้านะครับ วันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ เล็งหาในเรื่องของ OLED นะครับ OLED TV นะครับวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับพิเศษมาให้นะครับผม ท่านใดที่กำลังเล็งในเรื่องของ 48 นิ้ว C1 นะครับวันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับน่าจะเป็นราคาที่ลด สุดนะครับช่วงนี้นะครับน่าจะเป็นลดที่เยอะมากนะครับผม เท่าที่เคยลดมาเลยนะ ว่าปกติแล้ว C1 48 C1 เนี่ยจะไม่ได้ลดเยอะถึงขนาดนี้นะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนิกกี้นิดนึงนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ ฝากช่องทางการสั่งซื้อสินค้าไว้ด้วยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับมีทั้งเพจแล้วก็ Line ของนิกกี้เองนะครับสามารถทักข้อมูลมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมแล้วก็ นะครับโปรโมชั่นนะครับวันนี้มีโปรโมชั่นทั้งส่วนลดแล้วก็ของแถมนะครับฝากติดตามมาด้วยนะครับดูกันจนจบคลิปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มที่ 55 นิ้วกันก่อนนะครับเดี๋ยว 48 นิ้วเอาไว้ที่หลังนะครับ 55 นิ้วตัวนี้จะเป็นรุ่นของ C1 ไอ A1 ขออภัยครับผม A1 นะครับ 55 นะครับ A1 ตัว OLED TV นะครับผมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับMagic Remote จะเป็นตัวนี้นะครับ จะยังไม่มีตัว NFC นะครับผมแล้วก็ท่านใดที่ใช้อยู่นะครับ หรือว่าเปิด ลูกค้าท่านใดที่ไปลองนะครับ หรือว่าลูกค้าที่ใช้อยู่แล้วเปิดมาเจอหน้านี้นะครับ ก็ต้องบอกลูกค้านิดนึงว่าเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ด้านหน้าด้านบนเนี่ยจะขึ้นมา webOS เลย ถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็น พยากรณ์อากาศนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแนะนำการใช้ใช่ไหมแล้วอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับค้นหานะครับ ตอนนี้หน้าตาเปลี่ยนไปครับขึ้น webOS นะครับ แล้วก็ สิ่งที่น่าจะ ขัดใจหลายท่านมาก่อนนะครับ เรื่อง live TV เวลาที่จะเปิดทีวีสดนะครับ ปกติแล้วต้องเลื่อนมาด้านล่างนะครับ มาอยู่ด้านล่างช่องแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ เวลาที่เราจะย้ายกลับไปทีวีอะไรเงี้ยจะได้หาได้ง่ายขึ้นไวขึ้นใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวทวนกันสักนิดนึงแอปพลิเคชันที่มีอยู่หลักๆนะครับ มีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับเบราว์เซอร์นะครับดูทีวีออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น OTT Player นะครับ หรือว่า SSIPTV Disney Plus นะครับผม Viu นะครับแอปที่ใช้ฟรีก็จะมี iQIYI นะครับผมแล้วก็มีตัว WeTV ด้วยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงแอปพลิเคชันช่อง 7 นะครับ อันนี้จะเป็นช่อง 7 โดยเฉพาะนะครับ สามารถเข้าไปดูBugaboo TV ได้นะครับอ่ะตัวนี้นะครับผม จัดโปรโมชั่นนะครับจาก 59,990 อันนี้คือราคาเซลล์แล้วนะ 59,990 บาทนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 33,990 บาทครับผมนะครับ แล้วก็มีของแถมนะครับ มีของแถมในเรื่องของ ตัว 55 นิ้ว ของแถมจะเป็นพัดลมนะครับ ตั้งโต๊ะของ Mitsubishi นะครับ16 นิ้วนะ ตั้งโต๊ะแบบตั้งโต๊ะนะครับ ที่สไลด์คอไม่ได้นะมูลค่า 1,590 บาท แถมให้ฟรีอีก 1 ตัวนะครับผมการ warranty จอนะครับ 3 ปีเต็มเป็น service on-site ครับ ดูแลให้ลูกค้าให้ถึงที่บ้านเลยฟรี 3 ปีนะครับ ฟรีค่าแรงค่าไหลค่าเดินทาง ไม่รวมอุบัติเหตุนะครับ อย่างเช่นจอแตกไฟไหม้ฟ้าผ่า อันนี้จะไม่อยู่ในประกันนะครับผมเวลาพูดต้องพูดให้เคลียร์ไปเลยนะครับอ่ะทีนี้สิทธิต่อไปนะครับ เราสามารถแลกซื้อนะครับ soundbar นะครับ soundbar จะมีหลายรุ่นมีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันรวม ลำโพง soundbar ตัวใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึง ลำโพงที่เป็น 360 องศาด้วยนะที่เป็นปาร์ตี้นะครับ เราสามารถที่จะแลกซื้อนะครับ X Boom นะครับ X Boom ตัว 360 องศานะครับ พอดีโชว์ไกลนะครับเลยไม่ได้ไปถ่ายให้ดู เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเพจก็ได้นะครับผมตัว X Boom 360 องศาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับจากปกติ 11,990 บาทนะครับ เราแลกซื้อเพียง 9,990 บาทนะครับ อันนี้นะครับต่อที่ 1 แล้วก็เราสามารถแลกซื้อ soundbar นะครับตัว S65Q นะครับ S65Q ตัวนี้นะครับ S65Q ตัวใหม่นะครับ อันนี้นิกกี้เพิ่งจะแกะนะครับ ยังไม่ได้เชื่อมต่ออะไรเลยนะครับ ให้ดูภาพก่อนแล้วกันนะครับ ก็จูนเสียงด้วย Meridian นะครับ อันนี้เป็น ดีไซน์มาใหม่นะครับ แล้วก็ซับวูเฟอร์นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จากปกติ 19,990 บาทนะครับ ก็แลกซื้อได้ในราคาเพียง 8,990 บาทครับผมนะครับนะฮะก็ปกติโปรโมชั่นเนี่ยขายที่ 9,990 นะครับ แลกซื้อลดไปอีก1,000เหลือ 8,990 ครับผมนะครับ อันนี้สำหรับรุ่นที่เป็น 55 นิ้วนะครับ OLED A1 นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ 48 นิ้ว C1 นะครับ จะว้าวขนาดไหนอ่ะด้านบนเลยนะครับ 48 นิ้ว C1 เดี๋ยวผมขอซูมให้ดูนิดนึงนะครับ นี่เลย ตัวนี้ก็เด่นในเรื่องของหน้าจอที่เป็นหน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์นะครับผมแล้วก็ได้ชิปประมวลผลนะครับที่เป็น Alpha นะครับ Alpha เดี๋ยวนะ Alpha 9 นะครับผมนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะครับผมใช้ระบบปฏิบัติการ Web OS นะครับนะหลายท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วล่ะตัวนี้นะครับ HDMI เวอร์ชัน2.1 เหมาะสำหรับการเอาไปต่อ PlayStation เล่นเกม Play 5 นะครับต่อคอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วก็ระบบเสียงที่เป็น 360 องศานะครับถือว่าสุดยอดออกมาอยู่ในห้องนอนนี่ไม่ต้องใช้เครื่องเสียงเลยครับเสียงดีแน่นอนนะครับแล้วก็เสียงเนี่ยสามารถที่จะหมุนรอบตัวเราได้ด้วยนะครับมาทั้งด้านบนนะครับด้านข้างด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับผมตัวนี้ปกติขายอยู่ปกติราคาปกติอยู่ที่ 49,990 บาทนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นว้าวเลยครับ 27,990 บาทครับผมนะครับแล้วก็บัตรเครดิตเนี่ย0% 10 เดือนเนี่ยเกือบทุกบัตรเลยนะครับแล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับบัตรFirst Choice นะครับ0% 20 เดือนเลยครับผมนะครับของแถมนะครับ ของแถมตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ซูมกลับที่เดิมก่อนนะครับ ของแถมสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับของวิสนะครับมูลค่า 990 บาทแถมมาให้ฟรีเลยนะครับ1ตัวนะครับผมสำหรับตัวนี้ เป็นไงครับราคาโดนใจกันไหมเพราะปกติเนี่ยเราจะเคยซื้อกันในราคา 30,000 ต้นๆนะ 30,000 ต้นๆ 30,000 กว่าตอนนี้จัดโปรโมชั่นแรงมากครับ 27,990 บาทนะครับผมแล้วก็ บัตรเครดิตนะครับสามารถผ่อน 0% ได้นะครับสูงสุดเลยก็จะเป็นบัตรของ กสิกรเอ็กเพรสครับ 0% 36 เดือน Citibank Lady 0% 24 เดือนนะครับแล้วก็เซ็นทรัล The One First Choice 0% 20 เดือนบัตร First Choice 0% 20 เดือนบัตร AEON 0% 10 เดือนครับผมนะครับคะแนนที่จะตัดมาลดได้ก็กสิกรครับทุกๆ 1,000 คะแนนลดได้100 บาทนะครับกสิกร ทุกๆ 1,000 คะแนนลดได้100 บาทนะครับกรุงไทยทุกๆ 1,000 บาททุกๆ 1,000 คะแนนลดได้100 บาทนะครับส่วน The One Card นะครับ800 คะแนนแลกได้100 บาทนะครับหรือแลกรับส่วนลด 12.5% ได้นะครับผมนะครับเครดิตเงินคืนนะครับมีให้ด้วยแล้วแต่บัตรเครดิตที่ลูกค้ามีนะครับอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็ add Line นะครับหรือว่าทักมาในเพจได้เลยนะครับผมนะแต่ว่าอาจจะตอบช้านิดนึงนะเพราะว่านิกกี้อาจจะติดภารกิจหลายอย่างนะครับผม นะครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับวันนี้โปรโมชั่นนะครับ2รุ่นนะ OLED ทั้ง2รุ่นเลยนะครับลดส่งท้ายเลยครับตอนนี้นะครับ มีของแถมด้วยส่วนลดเยอะด้วยผ่อน 0% ได้ด้วยนะครับประกัน3ปีด้วยนะครับก็ชอบใจไม่ชอบใจยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกับนิกกี้ใต้คลิปสักนิดนึงนะครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับก็ตอนนี้กลับมาประจำการแล้วนะครับอาจจะหายไปนานนะอาจจะนิกกี้อาจจะเจอในเรื่องของ มรสุมชีวิตมาพักหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะมีคนโทรมาแต่ตอนนี้แจ้งนิดนึงนะครับเรื่องเบอร์โทรนะครับก็อาจจะไม่ได้รับสายนะเพราะว่าตอนนี้ นิกกี้จะไม่รับสายงานยุ่งมากนะครับก็ฝากให้ Line แล้วกันนะครับ Line หรือเพจแล้วกันนะครับ Line หรือว่า พิมพ์ inbox เข้ามาในเพจทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวนิกกี้จะมาไล่ตอบนะครับทีละคนนะครับแต่ตอบแน่นอนอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างก็อย่าว่ากันนะครับผมในเวลาทำการก็ตอบให้ตลอดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงกลางคืนอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับผมอ่ะก็วันนี้คลิปจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าราคาถูกใจไหมยังไงไหมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอลาไปก่อนก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ